เดือนหน้า แตงกวาไปเที่ยวทะเลกับโมนะ
ได้ดิ ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนานแล้วอ่ะ
คราวนี้นะ โมจะใส่ชุดว่ายน้ำโชว์อึมให้ฮอตทั้งหาดเลย เพราะว่าโมอ่ะซื้ออาหารเสริมที่ทำให้อกตุ้มนิ้วสองนิ้ว แถมมดลูกกระชับปิดเปรี้ยเลย
โดนหลอกง่ายอีกแล้วแตงโมเพื่อนฉัน ไปเจอพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อวดสรรพคุณซะเวอร์แบบนี้ต้องหยุดคิดบ้างนะ ประเภทที่กินแล้วอกฟูมดลูกกระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางรายอาจมีการลักลอบใส่ฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปด้วย โชคร้ายได้ของแถมกลับมาอีกนะ
เฮ้ย ได้ของแถมโชคร้ายไงโชคดีดิ
ก็ของแถมที่ว่าเนี่ยมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ เป็นไง อยากได้โชคดีแบบไหนล่ะจ๊ะ
โอ้โห ตระกูลมะเร็งมาครบเลยเหรออุ้ยยังไม่กล้ากินแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วอกไข่ดาวแบบเนี้ยมันจะไหวเหรอ
แบบนี้ไม่เรียกว่าไข่ดาว เรียกไข่พะโล้
ไอ้าย